ครับผมชื่อทวีสมุทรคีรีครับ อยู่บ้านเลขที่ 10/1 หมู่ 5 ตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ เนื้อที่ตรงนี้เมื่อก่อนปลูกยางแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นทุเรียนได้2 ปีเศษๆนะมีจำนวน10ทุเรียนจะประมาณ100 ต้น ต้นเนี่ยฮะที่ไม่สมบูรณ์เพราะว่าไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะแล้วมา มันออกมาใบไม่เสมอ บางต้นก็เหลือง บางต้นก็เข้มนะครับ แล้ว จริงๆแล้วมันก็ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะฮะ ครับก็หลังจากที่ผมรู้จักโฟซอย ผมก็เอาโฟซอยเข้ามาฉีดทั้งลงดินแล้วก็บนใบ แรกเริ่มเนี่ยผมก็ฉีด10 วันครั้ง แล้วตอนหลังเนี่ยก็เว้นไป15 วันครั้ง มันก็เห็นผลทันตาเลยครับว่ามันออกเข้มจนเห็นเหมือนกับปัจจุบันเนี่ยครับเพราะผมฉีดมาตลอด อยากให้เห็นดูเองครับว่ามันเป็นอะไรอย่างไรใบจะดำนะครับ ในสวนเทียบกับสวนข้างๆ และของผมเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเด่นชัดกว่ากันในเรื่องของใบนะครับและตรง <coughs> ยอดบางคนจะหาว่าผมโม้เปล่าเนี่ยเรียน2 ปีไม่โตกว่านี้ ผมก็ไม่ทราบว่ามันโตเนี่ยเป็นอย่างนี้เพราะผมปลูกจากต้นเม็ดแล้วก็ต่อด้วย เสียบยอดด้วยต้นพันธุ์ แล้วก็ดูแลมันมาตลอดอย่างนี้นะครับ ครับก็ขอบคุณครับบริษัทของโฟทีและโฟซอยที่มีโฟทีและโฟซอยสวนของผมได้เป็นอย่างนี้ทุกวันนี้ แล้วผมก็จะอยู่คู่กับโฟทีกับโฟซอยตลอดไปครับขอบคุณครับ